ทางด้านคุณภูมิธรรมก่อนเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี่ก็มีม็อบมาหลายคนก็ติดตามดูการชุมนุมมีคนมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าจากสาเหตุการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การทำรัฐประหารหรือไม่อย่างไร ซึ่งคุณภูมิธรรมออกมาตอบคำถามตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับกรณีของการเกิดรัฐประหารในอนาคตว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ บอกการันตีเลยรัฐประหารนั้นไม่มีอยู่ในหัวของผู้นำเหล่าทัพค่ะ ในฐานะก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ บอกว่าเท่าที่มีการพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆเอง บอกไม่มีความคิดนี้อยู่ในหัวเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าพยายามให้ตายก็ไม่เกิดขึ้นด้วยค่ะ แถมยังพูดถึงเรื่องของกรณีของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ บอกว่าแกนนำหลายคนเนี่ยก็ยังมีคดีที่ติดตัวกันอยู่ อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการด้วยนะคะ บอกว่าอย่ามาใช้วิธีการในแบบเดิมๆเลยนะคะ นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของด้านคุณภูมิธรรม หลายคนติดตามดูนะคะ กรณีของการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะนะคะ โดยคุณภูมิธรรมเองก็พูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะ มีการปราศัยในลักษณะของการปลุกกระแสเรื่องของรัฐประหาร ว่าเรื่องของการทำรัฐประหารนั้นพยายามให้ตายก็ยากที่จะเกิดขึ้น บอกเท่าที่ตนอยู่ในกระทรวงกลาโหม แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้บัญชาการในส่วนต่างๆนะคะ ทั้งสี่เหล่าทัพก็ยืนยันค่ะ บอกว่าวันนี้ประเทศวิกฤตอยากจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในความคิดของนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลย วันนี้เขาอยากให้เราแก้ไขปัญหานี้ได้ทั้งหมดนะคะ โดยคุณภูมิธรรมบอกว่าคิดว่าการชุมนุมนั้นเป็นสิทธิที่จะกระทำได้ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ อะไรที่เป็นข้อเสนอที่ดี เราพร้อมที่จะรับฟัง แต่อะไรที่เป็นข้อเสนอที่เป็นปัญหาต่อระบบการเมืองและกฎหมายก็จะพิจารณาต่อไปค่ะ
กระแสรัฐประหารเนี่ยให้พยายามให้ตายก็ยากที่จะเกิดขึ้นเพราะนะเท่าที่ผมอยู่กระทรวงกลาโหมและได้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาส่วนต่างๆนะครับทั้งผบ.ทั้งสี่เหล่าทัพนะครับก็ยืนยันอยู่แล้วว่าวันนี้ประเทศวิกฤต ท่านก็อยากจะช่วยทำให้ประเทศมันผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในความคิดคำนึงถึงของนายทหารผู้ใหญ่ของเราเลย วันนี้เขาอยากให้เราแก้ปัญหาให้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าจริงๆก็การชุมนุมเป็นสิทธิ์ที่จะกระทำได้ภายใต้กรอบกรอบของรัฐธรรมนูญแต่ข้อเสนอเนื้อหาอย่างที่ผมบอกอะอะไรที่เป็นข้อเสนอที่ดีเราพร้อมจะรับฟังแต่อะไรหลายอย่างถ้ามันเป็นข้อเสนอที่มันมีปัญหาต่อระบบการเมืองหรือต่อกฎหมายก็จะพิจารณาต่อไปแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือกำลังจะยกระดับหรืออะไรอย่างต่างๆที่พูดมาเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรวันนี้กระบวนการก็เริ่มแล้วนะครับเราก็ยื่น ทูลเกล้าขอปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆในการเดินหน้าไปให้ได้นะครับแล้วเราก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ
นอกจากนี้นะคะ คุณภูมิธรรมยังบอกอีกด้วยค่ะ บอกอย่ามาใช้วิธีแบบเดิม จะตามไปขัดขวางหรือว่าทำอะไรมันไม่ควรทำ เคยทำมาแล้ว แล้วมันเสียหายมา สิบ ปีแล้ว ถ้ายังยืนยันทำอยู่ ก็คงต้องเข้าสู่กระบวนการทางด้านยุติธรรมค่ะ
มันเคยทำมาแล้วแล้วมันเสียหายมาสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่งบม็อบกปปสนะครับแล้วก็หลายๆคนที่แม้กระทั่งที่อยู่ในเวทีนี่ก็ยังติด คดีอยู่จนจน เต็มไปหมดนะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะนั้น ศาลได้ตัดสินไปแล้วบางส่วนแม้จะคดียังไม่ถึงที่สุดว่าวิธีการที่ทำนะทำไม่ได้ นะครับถ้ายังยืนยันทำอยู่ก็คงต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ส่วนกรณีของผลสำรวจนิด้าโพลค่ะคุณผู้ชม ลำดับความนิยมของคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีตกไปอยู่อันดับที่ห้า ตรงนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผลโพลมันขึ้นขึ้นลงลงตามช่วงเวลา ที่สุดแล้วประชาชนจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจในวันที่มีการเลือกตั้ง วันนี้รัฐบาลยังคงเดินหน้าทำอย่างเต็มที่ สิ่งที่มีใครพยายามขัดขวางสร้างเงื่อนไขพยายามทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน ประชาชนจะค่อยๆพิจารณานะคะ ส่วนกระแสข่าวที่ว่าท่านนายกนั้นจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อรองรับกรณีของศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะ
อืม อ๋อถ้าศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือจะเป็นเฉพาะแค่ในส่วนของการเป็นนายกถูกไหมแต่ถ้าไปนั่งกระทรวงวัฒนธรรมด้วยอ่ะตำแหน่งเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้สั่งให้หยุดไปด้วยนี่
อืม ใช่ ก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่อยู่ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะ
อืม ครับ
นะคะ ตรงนี้คุณภูมิธรรมว่าอย่างไรนะคะ คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่โปรดเกล้า รู้ได้อย่างไรว่าจะไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรมหรือไม่นี่ค่ะ
อืม
ถามกลับเลย ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าก็มีกระแสข่าว อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันกับสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก แต่ว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้
อืม
คุณภูมิธรรมก็เลยบอกต่อนะคะ บอกอย่าไปจินตนาการ รอให้โปรดเกล้าลงมา แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์กันนี่นะคะคำว่าจินตนาการนี่กลับมานะคะสำหรับคุณภูมิธรรมนี่ก็ใช้คำนี้บ่อยค่ะ
ครับ <chuckles> ครับอ่ะส่วนควันหลงหลังการชุมนุมนะครับของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรื่องการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับ ที่ทางพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยก็เกรงว่าจะมีการนำไปสู่การรัฐประหารทางคุณณัฐพงศ์ก็บอกนะครับว่าเชื่อว่าผู้ชุมนุมออกมาเรียกร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจต้องการให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแต่คุณเท้งก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการหลายแบบนะในการเปลี่ยนตัวนายกนะครับ
ค่ะ
ทั้งการลาออกของนายกหรือถูกกระบวนการนิติสงครามถอดถอนรวมถึงการตัดสินใจยุบสภาของตัวนายกเองแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ช่องทางที่ไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยอย่างเช่นการทำรัฐประหารอลองฟังดูนะครับ
สิ่งที่ผมคิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับออกไปชุมนุมด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ตามแต่เนี่ยแต่อีกอย่างหนึ่งที่เรามีความเป็นห่วงก็คือความเป็นห่วงที่ว่าอาจจะมีความต้องการของบางกลุ่มบางก้อนนะครับที่ฉกฉวยสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยไปเรียกร้องกระบวนการนอกรัฐธรรมนูญหรือว่ากระบวนการที่ไม่ได้เป็นไปตามประชาธิปไตยนะครับแน่นอนที่สุดว่าข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการนะครับของกลุ่มที่ออกไปชุมนุมเรียกร้องที่อนุสาวรีย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเรียกร้องให้นายกลาออกนะครับหรือว่าเรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลก็ตามแต่แต่ว่าแกนนำผู้ชุมนุมหลายๆคนนะครับเราก็เห็นแล้วว่าหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตากลุ่มคนเดิมๆที่เคยเรียกร้องนะครับชุมนุมต่อต้านมาซึ่งนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารในอดีตรวมถึงการที่ขึ้นเวทีชุมนุมถึงแม้จะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าจะเรียกร้องให้มีการปฏิวัติรัฐประหารแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้พูดอย่างชัดเจนเพียงพอว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหารนะครับยังเป็นการพูดเปิดช่องอยู่ว่าถ้าจะปฏิวัติมาเนี่ยก็ไม่อยากจะเห็นนายกที่มาจากทหารเท่านั้นเองนะเพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ยังทำให้พวกเรามีข้อกังวล นะครับว่าการชุมนุมตรงนี้มีวัตถุประสงค์แอบแฝงโดยแกนนำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่
นี่คุณเทงก็บอกว่าการปราศัยบนเวทีเนี่ยของแกนนำหลายคนนะจากกลุ่มรวมพลังแผ่นดินเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นการกวักมือให้รถถังออกมาหรือเปล่าจะเป็นการเปิดช่องยึดอำนาจหรือเปล่านะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยหลังจากที่คุณเท้งพูดแบบนี้หรือแม้กระทั่งคนในพรรคประชาชนท่านอื่นหรือพรรคเพื่อไทยท่านอื่นออกมาพูดเนี่ยปรากฏว่าทางบรรดาแกนนำของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินน่ะเขาออกมาโต้กลับนะคุณออมผมได้ยินอยู่สักสองท่านเนี่ยที่ได้ยินนะตอนนี้นะอย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยก็โต้กลับไปยังคุณเท้งณัฐพงษ์เลยบอกว่าเด็กเมื่อวานซืนนะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม โอ
ใช้คำแรงพอสมควรนะ
้ แรงนะคะค่ะ
หรือแม้กระทั่งคุณจตุพรเองก็บอกว่าไม่มีการพูดอะไรที่เป็นการเชิญทหารออกมายึดอำนาจรัฐประหารเลยก็มีการโต้กลับแบบนี้นะฮะ
อื ม นี่นะคะ ส่วนนอกจากนี้คุณเท้งยังบอกด้วย เดี๋ยวจะมีการประชุมกันกับหัวหน้าพรรคทางด้านฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ วันที่สาม
อืม
กรกฎาคมนี้ แล้วก็พูดถึงกรณีของพรรค พรรคภูมิใจไทยที่ก่อนหน้านี้จะมีการยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
แล้วเขาขาดเสียง ขาดเสียงอยู่ก็ต้องมาหาพรรคประชาชนว่าจะยังไง
อ๋อจะเปิดซักฟอกใช่ไหม
เออ จะเปิดซักฟอกอะค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เชิงว่าไม่เห็นต่างกับทางพรรคภูมิใจไทยนะ
เออ
แต่ว่าอยากจะรอดูก่อนนะคะ
ครับ
เรื่องของผลจากทางศาลรัฐธรรมนูญ
พรุ่งนี้อ่ะ
ว่าจะอย่างไรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้มาตรา
อืม
หนึ่งห้าหนึ่ง ไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เอ่อ ได้มีการรับคดีของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ กรณีของคลิปเสียงแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า อ้าว เรา เราใช้ไปแล้วล่ะ หนึ่งห้าหนึ่งมันก็
ถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซักฟอกไม่ได้นะอืม
อืม มันก็ไม่ได้ไง
ครับ
นะคะ ก็เลยรอดูความชัดเจนตรงนี้ก่อนด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวติดตามดูกันต่อ นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านคุณสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชนออกหนังสือเวียนถึงสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในพรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าสืบเนื่องจากความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชา แล้วก็สถานการณ์ด้านการเมือง และการชุมนุมที่เกี่ยวเนื่องกัน บอกขอเน้นย้ำนะคะ ไปยังสมาชิกพรรคประชาชน ให้ ทราบโดยทั่วกันนะคะ บอกว่าให้ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับจุดยืนทางอุดมการณ์แล้วก็แนวนโยบายของพรรคแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อหลักด้วยกันก็คือปกป้องสิทธิเสรีภาพตามครรลอง สมาชิกพรรคจะต้องปกป้องและยืนยัน สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนตามครรลองประชาธิปไตยนะคะ อย่างเช่น ยืนยันเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลกองทัพพรรคการเมืองผู้แทนราษฎร ข้อเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภา ถือเป็นข้อเสนอที่อยู่ในครรลองประชาธิปไตย บอกการชุมนุมประชาชนถือเป็นสิทธิเสรีภาพพื้นฐานในการแสดงออก ต้องห้ามข้ามเส้นตรงนี้สำคัญค่ะ
อืมอืม
บอกว่าสมาชิกพรรคต้องไม่สื่อสารหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นการสนับสนุนสิ่งที่ขัดต่อจุดยืนทางอุดมการณ์และแนวนโยบายของพรรค อย่างเช่นว่าไม่ต้องสื่อสารหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการยึดอำนาจรัฐประหาร ซึ่งขัดกับหลักการประชาธิปไตยผิดกฎหมายและขัดรัฐธรรมนูญนะคะ นอกจากนี้บอกว่ายังเน้นย้ำจุดยืนข้อเสนอของพรรคคือเดินหน้าใช้กลไกรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาประเทศ แล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน
อืม
ยังหวังว่าสมาชิกพรรคทุกท่านจะเป็นส่วนสำคัญในการธำรงและส่งเสริมประชาธิปไตยในประเทศไทยให้เจริญงอกงามต่อไปค่ะ
อืม
ก็ส่งหนังสือถึง
<coughs>
สมาชิกของพรรคประชาชนนะคะย้ำถึงจุดยืนค่ะ
เป็นหนังสือเวียนนะนะ อืมจุดยืนของพรรคประชาชนก็คือไม่สนับสนุนการรัฐประหารนั่นเองนะฮะ
ค่ะ